มูลนิธิบุคคลพอเพียง ร่วมกับชมรมคนรักในหลวงจังหวัดนครปฐมจัดพิธีเปิดตัวชมรมคนรักในหลวงจังหวัดนครปฐมและพิธีมอบเสื้อตาสัญลักษณ์แก่สมาชิกรุ่นที่ 1 จำนวน 700 คน โดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานณหอประชุมพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมโดยชมรมคนรักในหลวงจังหวัดนครปฐมจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยดำเนินการสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเพื่อให้ประสบความสำเร็จมีความสุขอย่างยั่งยืนรวมทั้งสนับสนุนให้คนมีอุดมการณ์ร่วมกันได้มีพื้นที่พบปะพูดคุยและทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่ 7 อำเภอประกอบไปด้วยอำเภอบางเลนนครชัยศรีอำเภอเมืองดอนตูมกำแพงแสนสามพรานและพุทธมณฑล
คือการทำงานร่วมหากทางชมรมคนในหลวงนั้นมีกิจกรรมอะไร ซึ่งทางราชการสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้จังหวัดยินดีอย่างยิ่งนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปเราทำมาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคิดว่าที่นี่จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะในการทำกิจกรรมทั้งสองส่วน คือทั้งชมรมคนในหลวงทั้ง การนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาให้พี่น้องประชาชนได้ปรับใช้การดำรงชีวิตต่อไปครับ
การทำงานวันนี้นะ เราได้ คัดเลือกมาเฉพาะเรียกว่าคนสมัครก่อนหลังเพราะว่าจำนวนมากเหลือเกิน นะฮะ วันนี้ก็ให้แค่700 คนนะคะ วัตถุประสงค์ยิ่งใหญ่ คือเรารู้ว่าทุกคนรักในหลวง แต่ไม่มีการแสดงออก คือคนเดียวไม่สามารถจะทำอะไรได้ การตั้งชมรมทำให้มีเป็นเวที ที่คนรักในหลวงจะได้มาปรึกษาหารือ เพื่อทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทำกิจกรรมถวายพระพรในวันสำคัญต่างๆ
ทั้งนี้กิจกรรมภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆรวมถึงการบรรยายพิเศษเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและการจัดเสวนาเรื่องความสุขที่มั่นคงจากการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิตและพิธีมอบเสื้อตาสัญลักษณ์ชมรมคนรักในหลวงหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมร่วมกราบปฏิญาณและร้องเพลงสดุดีมหาราชา ขอบคุณครับ